รักษาคำพูดเด้เฮา
อย่าอย่าอย่าพ่อนนท์ฝนจะตก
นี่ครับอีลาครับ นี่ครับพี่น้อง
นี่รวดเร็วทันใจครับพี่น้อง
โอ้นี่ครับนี่อีลามารอแล้วครับ โอ้สุดยอดครับ
อ้อมสังกะสีแล้วก็เต้นอยู่ผู้เดียวแล้วพอเนาะ
นี่ครับ
ยกเข้าวะ
ก็ตัวใดได้ล่ะ
สวัสดีพ่อนนท์นะครับ
จังได้อีหลาจังว่าอันเสี่ยนนท์เป็นหมูเด้งบาด
พ่อนนท์ก็อยู่ครับ ใช่ครับหมายถึงหน้าเวที
ไม่ได้คอนเทนต์ด้วยนี่
หน้าเวทีใดครับผม
เอาเลยจ้าเลย
แล้ว
พ่อบ่คือหมูเด้งหม่องใดติ
พอจะเอาอันพอจะเอา PSD กับหมอนอิงเด้อคอนเทนต์ไปเอาเอาไปเด้อ
นี่ครับ
คนมาเบิ่งดอก
อ้าว
อีลาตาหักเลยครับ
ให้งามแต่เพิ่นล่ะ
งามแต่เพิ่นนะ เต็มปุยลุยอยู่เพิ่นก็ได้
อ้วนบ่
น่าเจียงปุยลุยเสียแถมน้ำปุ๋ย
แถมรถ อ้ายคนผู้รอใส่เสื้อปุ๋ยแถม เสื้อเขียวขาว ขาว
วันนี้ไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนครับมาเลยครับ
เบา ตะกแตนป๊อปปี้
ฝนบ่มีครับ
เตยไปใส่นอเตยไปใส่นอมื้อนี้เนาะ
ครับนี่
เดี๋ยวนน
จ๋า
เตยไปใส่ล่ะ เตยมาไป
นี่ครับอวยมาทางนี้
เตยเตยเตย
เตยเอนเตอร์เทนเมนต์มาไป
จักหน่อยหนึงครับพี่น้อง
นี่ครับ
นี่ครับพี่เดช
คือจะหยิบปุ๋ยเลย
เดช JO1 Official ครับมื้อนี้อยู่กับผมตั้งแต่
เมื่อคืนแล้วยาง ประมาณ
เช้าๆเลยครับ
10 กว่ารอบ
ครับ
ตั้งแต่เช้าๆซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างครับพี่น้องดูแลเรื่องหลายๆอย่างครับพี่น้อง
ไหว
วันนี้ปฐมเล่นใกล้ๆเรานะ
ฝากไป ให้กำลังใจครับกดติดตามครับช่อง
บ่อตอง 10
พี่เดช
เป็น
เดช
JO1 ครับ
JO1 Official นะครับ
ครับผม
ก็ติดกับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
แม่นครับไปเลยครับพี่น้อง 4,000 กว่าคนตอนนี้ครับเกือบ 5,000 ครับไปกดติดตามให้เพิ่มนะครับเนาะเดช JO1 Official นะครับเนาะ
ครับขอบคุณห่ลายๆครับผม
นี
ขอบคุณพี่มหาด้วยนะครับ
ค้นหาเลยครับค้นหาเลยครับ
วันนี้อยู่น้ำกันเมดมือครับ
เดช JO1 Official ครับเดช JO1 Official ครับนี่ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ไล่อยู่ครับผม
ตอนนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่นะครับเป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงใจเพิ่น
ครับมาก ขอบคุณครับ
ให้เบิ่งท้องฟ้าจักหน่อยครับ
ไม่วันนี้ไม่มีฝนนะครับวันนี้ไม่มีนะครับ
ตอนนี้เวลา
ฟ้าปลอดโปร่ง
กำลัง6 โมงเองเหรอ6 โมงกว่าๆเอง ปกติทุ่มครึ่งยังทานไทยยังไม่ขึ้นเลย
กดให้แล้วนะครับอู้ขอบคุณหลายๆครับ
หมูเด้งนะพี่หมูเด้ง
โอ้มารัวๆเลย ขอบคุณพี่มหามากๆครับขอบคุณพี่มหามากๆครับเริ่มมาแล้วครับกดติดตามให้แล้วติดตามให้แล้วโอ้
บ่เด้งเดี๋ยวเด้งเองเองเด้งเองว่าซั่น
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเดี๋ยว
เนี่ยไปจากช่องนี้เลยเด้นี่
ครับ
นั่น
ขอบคุณมากๆครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ไล่อยู่ครับพี่น้องไปกดติดตามให้เพิ่นนำครับ
แรงเนาะ
ซ้อมไว้เดี๋ยวฤดูกาลหน้าได้กลับมาเป็น
พี่เดช เดช JO1 Official ครับ
มาแต่โมง
ติดตามให้แล้วเด้ออู้ขอบคุณหลายๆครับผม
ที่ไหลชดบ่ได้นะแต่เล็กก็งอแล้ว
สวัสดีพี่สอหนุ่มทะเบียน Official ด้วยนะครับ JO1 Official นะครับมาพี่สอ มาครับผู้ใดคิดฮอดมาเลยครับ คิดฮอดอีลาละมั้งผู้ใดอยู่นั่นเสีย MCR ไปไสเนาะครับ
มาครับอีลาก็อยู่นี่นะครับ นี่แหละครับอีหลาอยู่นี่แหละครับ
อาจจะมีรุ่นนะครับ มื้อนี้อีหล่าอาจจะลำเพลินก่อนไม่ก็ได้
โอ้แม่นนะครับพี่น้อง รีบเข้ากลุ่มนะครับ ถ้าใครมาไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวจัง
มื้อนี้อาจจะมีอีหลามาได้กับมาหน้าเวทีเลยครับมื้อนี้
พร้อมนะครับ
ท้องฟ้าโล่งนะครับท้องฟ้าแจ่มครับมื้อนี้ครับอีหลาอาจจะลำเพลินให้ฟังก็ได้ครับ มาหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับโอ้ขอบคุณพี่มหามารัวๆเลยโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณช่องใหญ่ด้วยนะครับ FC อีหลา FC สาวน้อยที่ก็มาติดตามให้
เข้าไปติดตามให้แล้วนี่ครับโอ้
แม่นครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ตากแดดทั้งวันไม่พอเลย <laughs> แม่นว่าครับพี่สวัสดิ์ผมอยู่กับพี่มหาเมืดมือครับ ตากแดดที่ทำงานเมืดมือมานี่ครับ <laughs> มาชมช่องนี้อู้ขอบคุณหลายๆครับเพิ่นมาชมช่องนี้ก่อนเพิ่นมาจากช่องใหญ่โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ทักไลฟ์สดไม่มีใครตอบตอบอยู่ครับพี่น้องแอดมินอยู่นี่นะครับพี่น้อง
ต้องเข้าใจน้ำเด้อครับ
กำลังใจเสมอแหละ
นี่ครับทีมไลฟ์สดนะครับนะ
กดติดตามให้แล้ววู้ขอบคุณหลายๆครับ ตามให้แล้วครับ
เพราะว่าพี่น้องตามไปเบิ่งหลายเลย
ตามมาหลายครับ
ตามมาหลายเลย300 กว่าคนแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
แบ่งปันกันไปครับพี่น้องเราเกิดมาใน
ขอบคุณพี่มหาด้วยนะครับ
ดินเดียวกันนะครับ เกิดมาต่าง
ขอบคุณแอดมินมหาด้วยนะครับถ้า10,000วันนี้ให้อะไรอีหลาห้วยแมนบ่ครับ ดันที่ละครับท่าน
หอดหมื่นบ่
ถ้าโอ้มันหลายโพด
ขายบัตรด้วยจ้ะ
โอ้ถ้า10,000วันนี้ให้มาไล่อีหลาเลยครับมัน
อ้าวหลุดปากแล้ว
ถ้าได้หมื่นอีหลีครับก็สิยากอยู่ดอกครับ
ดีจ้ามาหาสวัสดีครับ
มันเหลือหลายผลแม่ <laughs> ปฏิบัติหลายผล
อลิคือว่าลงจากรถเหรอ
มันมีอะไรที่แน่นอนนะ
แมนบ่ครับ
ตอนนี้4,000กว่า
แม่นครับ
อีก5,000ไม่แน่
ไม่แน่บ่ครับโอ้จะได้ให้อีหลีได้นี่ครับนี่
ติดตามให้แล้วครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามทุกช่องครับ
ขอบคุณขอบคุณโอ้กดให้แล้วโอ้มารัวๆเลย
มา
มาเยอะมากครับ ให้แล้วให้แล้วกดให้แล้วเลย
เนี่ยพ่อมา
นี่ครับพ่อคนนี้ใช่ไหม
FC ไม่เลยครับ
มาแล้วครับ
อีล่ามันโตขึ้น
นี่ครับ
เราเนี่ยเออนี่มากเลยมันหนูว่าถ่ายรูปให้ป๋าหน่อยหมอยิง
นี่ครับ
รีบมารอพวกเฮ้ย
สวัสดีครับเสียเดชโอ้
ไม่น้องสองคนจะมาด้วยหมารถเก๋งมาปึ๊บแล้วหนู
มาครับ
วันนี้ป๋าไม่มาเลยหมาป๋าจะให้เยอะ
กีฬามานแล้วครับพี่น้องมาครับกดติดตามให้รัวๆอู้ขอบคุณหลายๆครับ ติดตามให้แล้วนะอู้ขอบคุณหลายๆครับ
มีสองเครื่องกดติดตามให้แล้วครับ มีสองเครื่อง
ปีแล้วได้ดู
ช่อง J1 J2
สี่ครั้งปีนี้ได้ดู
บ่แม่นแม่นดีๆบ่
ทางคำมอส
ครับเพิ่นไลฟ์สดอยู่ครับ
ไลฟ์อยู่ครับ
คนทุกคนเลย
300 กว่าคนแล้วครับตอนนี้
ครับผม
แบ่งปันกันไปครับ
ขอบคุณแอดมินมหานะครับ
จะดูทุกงานเลย JO1 นี่ก็คือเป็น
แม่นครับ
พ่อ
จำได้ครับ
ชื่ออะไรลืมชื่อเลยนะ
พี่เดชพี่เดชครับ
เดช JO1 ก็ดู
โอ้ขอบคุณ
ติดตามอยู่
ครับ
นี่
ติดตามให้แล้วติดตามให้แล้ว
เบนซ์หรือเปล่า
ใช่ครับ
เกม
วันนี้เกม
คล้ายๆกับเบนซ์เกม
กดแล้วเด้อ FC ลาสองเครื่องไม่สองสิได้ให้มาไล่อีหลาเด้ครับนี่
ครับพี่น้องพลังพลังอีหลา
พลังอีหลาอย่าล้อเล่นแม่นอีหลีบ่ครับ
ใกล้ๆเลยคันอยากได้ไปไหนล่ะขอให้อ้าวอันนี้ JO1 JO2 อยากได้เท่าใดครับ
มัน
ขึ้นเหนียว5,000
มันแม่นบ่ล่ะพี่มาขึ้นหลายหลายแท้
ขอให้อาญาครับพี่น้องเบิ้งสถานที่รอบๆ
แม่นครับ มันแสงครับพี่น้อง มันแสงนะครับ ขอโทษหลายครับ เป็นแสงครับ เป็นแสงไฟครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นท่านได้เปิดไฟครับตัวนี้มันตามแล้วครับ นี่ครับพี่มหาก็อยู่นี่ครับ อยู่ด้วยกันทั้งวัน เป็นแสงนะครับ อู้ มันว่า FC ล่ะมันว่า FC ล่ะต้องทำให้เห็นมันว่านะ
เอาในไล่ตอนนี้ฮอดพันคนเบิงเจ้าเสียดหยังให้ FC เบิ่ง
แม่นบ่ล่ะครับพี่มหา
<laughs> มีปืนจัก50
จัดไปยาวไปจัดไปเพิ่นว่ามีแม่นอีหลีบ่เอาก็สิให้รางวัลอีหลาอยู่ล่ะครับ มาทุกเที่ยก็ให้รางวัลเพิ่นอยู่ครับ ทุกไลฟ์ทุกงานครับที่ไปจะให้มอบมาลัยเพิ่นอยู่ครับ
นี่ครับสุดยอดครับ
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เป็นน้ำไฟนะครับพอดีเพิ่นเปิดไฟครับ ติดตามให้แล้วนะ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม